เรียบร้อยแล้วจ้า ที่รองแก้วสายรุ้งแสนสวยแสนหวานนะคะ ไม่ยากเลย งานง่ายๆสไตล์พี่ชมค่ะ ทุกคนค่ะ เราก็ได้ที่รองแก้ว ทุกคนมาพบกับช่องพี่ชมเลิฟแฮนด์เมดอีกแล้วนะคะ ช่อง ดี ไอ วาย ที่ทุกคนสามารถทำได้ด้วยสองมือของเราเองจ้า วันนี้พี่ชมก็มีชิ้นงานถักโครเชต์ง่ายๆอีกแล้วนั่นก็คือนี่เลยจ้า เป็นแผ่นรองแก้วนะคะ เป็นวงกลมนะ ถักง่ายๆสไตล์พี่ชมอีกแล้วจ้า ใช้เวลาไม่นานเหมือนเดิมเลย
เข็มเลย
ที่ใช้ใน อี พี นี้ก็มีขนาด หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรนะคะ ตามนี้เลย แล้วก็ไหมพรมที่ใช้ก็จะเป็นไหมขนาดสีพายหลากหลายสีสันนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ค่ะ ประมาณนี้นะ อุปกรณ์ก็มีเท่านี้ อุ้ยลืมลืมค่ะ มีกรรไกรด้วยนะคะ ใช้ตัดปลายไหมพรมนะคะ ค่ะ โอเค งั้นเราไปดูวิธีการทำกันเลยจ้า ไปเลย มาเริ่มถักกันเลยนะคะ สร้างจุดเริ่มต้นนะ พันหัวเข็มดึงไหมลอดผ่านจ้า จากนั้นนะคะ ให้ถักโซ่ขึ้นมาหกโซ่นะ ค่ะ เมื่อได้หกโซ่แล้วเราก็เชื่อมต่อนะคะ กันเป็นวงกลมนะ ดึงไหมลอดผ่าน ค่ะ ก็จะได้วงกลมมาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะขึ้นแถวที่สองนะคะ แถวที่สองก็จะสร้างขึ้นมาทั้งหมด ยี่สิบ หลักนะคะ โดยหลักแรกให้เราถักโซ่สามขึ้นมาค่ะ จากนั้นตามด้วย F อีก สิบเก้า หลักนะคะ ค่ะ F หลักที่หนึ่งค่ะ F หลักที่สอง ควักไหม ลอดผ่านสองห่วง ลอดผ่านสองห่วง F หลักที่สามนะคะ ลอดผ่านสองห่วง ลอดผ่านสองห่วง ค่ะ เราจะได้มาทั้งหมดสี่หลักแล้วนะ ให้ถัก F อีก ไปจนครบทั้งหมด ยี่สิบ หลักนะคะ รวมกับหลักแรกนะ ค่ะ พอเราได้ทั้งหมด ยี่สิบ หลักแล้วก็ให้เชื่อมต่อกันเป็นวงกลมนะคะ จิ้มลงไปที่หัว F หลักแรกเลยค่ะ แล้วเราก็จะได้วงกลมมาแบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะขึ้นแถวที่สามกันนะจ๊ะ พี่ชมก็จะต่อไหมสีน้ำตาลเข้าไป โดยการจิ้มลงไปที่ข้างใต้ห่วงโซ่นะคะ ของหลักที่หนึ่ง แล้วก็ไปควักเอาปลายไหมที่เราจะต่อนะคะ ก็คือสีน้ำตาลลอดข้างใต้ แล้วก็ลอดผ่านสองห่วง เพื่อความแน่นหนาอีกรอบนึงค่ะ ค่ะพอได้จุดเริ่มต้นมาแบบนี้แล้วนะคะ ในแถวที่สามนะ เราจะสร้างหลักขึ้นมาอีกสิบหลักนะคะ โดยแถวหลักแรกนะ หลักแรกให้เราถักโซ่สามขึ้นมานะคะ ถักโซ่สามขึ้นมาแล้วก็เว้นด้วยโซ่สามนะคะ จากนั้นหลักที่สองเราก็จะถัก F แล้วก็เว้นโซ่สามไปเรื่อยๆ จนครบสิบชุดนะคะ หรือสิบหลักนะ ค่ะ ค่ะต่อไปก็ขึ้นแถวที่สามนะคะ แถวที่สามให้เราถักโซ่ขึ้นไปสามนะคะ แล้วก็ขั้นด้วยโซ่สี่นะคะ โซ่สี่หลักนะ จากนั้นให้ถัก F ลงที่ F หลักที่สองนะคะ โซ่หลัง F หลักที่สองนะ นับไปสอง F นะคะ จิ้มลงไปเลย ควักไหมขึ้นมา F นะคะ ขั้นด้วยโซ่สี่ค่ะ แล้วก็ F ลงไปที่ F หลักที่สองข้างล่างนะคะ แล้วก็ F เป็นหลัก ขั้นด้วยโซ่สี่ แล้วก็ F ที่ F หลักที่สองข้างล่างค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ไปให้ครบสิบชุดนะคะ ทำแบบนี้ไปให้ครบทั้งหมดสิบชุดเลยหรือว่าสิบหลักเลยนะคะ ค่ะพอเราได้ครบทั้งหมดสิบหลักแล้วก็เชื่อมต่อไปที่หลักที่หนึ่งให้เป็นวงกลมเหมือนเดิมนะคะ ค่ะพอได้ครบสิบหลักแล้วก็ไปต่อที่แถวที่สี่กันเลยจ้าค่ะในแถวที่สี่พี่ชมก็จะใช้ไหมสีฟ้าในการเชื่อมต่อนะคะ มาต่อไหมกันเลยค่ะเหมือนเดิมค่ะ จิ้มไหมไปที่ข้างใต้ห่วงโซ่นะคะแล้วก็ดึงเอาปลายไหมที่เราจะต่อนะคะ ลอดผ่านข้างใต้มา แล้วก็ลอดผ่านสองห่วง ทำอีกครั้งหนึ่งเหมือนเดิมเลยค่ะ จิ้มลงข้างใต้ดึงไหม ลอดผ่านสองห่วง เพื่อความแน่นหนานะคะ จากนั้นถักโซ่สามขึ้นไปนะคะ แล้วก็ตามด้วย F อีกสี่ F นะคะ F หนึ่ง F สอง F สาม F สี่ รวมกับหลักแรกก็จะเป็นห้าหลักนะคะ จากนั้นให้เราขั้นด้วยโซ่หนึ่งจ้า ขั้นด้วยโซ่หนึ่งก็จะจบชุดที่หนึ่งนะคะ ทีนี้มาชุดที่สองนะคะ ให้เราถัก F ห้าหลักนะคะ ถัก F ห้าหลักนะ F หนึ่ง F สอง F สาม F สี่ F ห้า ขั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ ได้ ห้า F แล้วก็ขั้นด้วยโซ่หนึ่งค่ะ นี่ก็จะได้มาสองชุดแล้วนะคะ ให้ทำแบบนี้จนครบทั้งหมดสิบชุดนะคะ ทำแบบนี้ทั้งหมดสิบชุด ส่วนไหมที่เราต่อก็ตัดทิ้งได้เลยนะคะ จะได้ไม่เกะกะนะ อย่างที่พี่ชมบอกนะคะ วิธีเก็บไหมนะคะ ก็ให้แนบไปกับตัวชิ้นงานแล้วก็ถักทับไปเลยนะ ค่ะทีนี้เราก็ ถักต่อให้ครบทั้งสิบชุดนะคะ เดี๋ยวพี่ชมทำให้ดูอีกชุดหนึ่งนะคะ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ เอฟ ห้า ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง ได้มาสามชุดเรียบร้อยแล้วค่ะ ถักต่อไปให้ครบสิบชุดเลยจ้า พอเราได้ครบทั้งสิบชุดก็เชื่อมต่อกันเป็นวงกลมเหมือนเดิมนะคะ จิ้มไปที่หลักแรกแล้วก็ถักเชื่อมกันเลย ก็จะได้แถวที่สี่มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะขึ้นแถวที่ห้านะคะใช้ไหมสีเหลืองในการเชื่อมต่อนะคะ
ที่ห้าพี่ชมก็จะ
ไปเชื่อมต่อไหมกันเลยจ้า เหมือนเดิมเลย ควักไหมลอดผ่าน ผ่านสองห่วง ทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นสองรอบนะ จากนั้นนะคะให้ถักโซ่สามขึ้นมานะคะ โซ่สามขึ้นมาเสร็จแล้วให้ขั้นด้วยโซ่สามค่ะ พอเราได้ขั้นด้วยโซ่สามแบบนี้แล้ว ทีนี้ให้เราใช้สัญลักษณ์ F เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่า F ห้าหลักแต่เราอย่าพึ่ง อย่าพึ่งถักปิดให้เรียบร้อยนะคะ เราจะทำการรวบนะคะ F ครั้งที่หนึ่งค่ะ ควักไหมลอดผ่านสองห่วงค้างไว้ก่อนนะคะ F ครั้งที่สอง ควัก ควักไหมลอดผ่าน สองห่วงค้างไว้ F หลักที่สาม ควักไหมลอดผ่านค้างไว้ F หลักที่สี่ ควักไหมลอดผ่านสองห่วงค้างไว้ F หลักที่ห้า ควักไหมลอดผ่านสองห่วงจากนั้นรวบผ่านทั้งหมดเลยนะคะ รวบผ่านให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้แล้วก็ขั้นด้วยโซ่สามนะคะ ค่ะ ต่อไปก็ขั้นด้วย เอฟ หนึ่ง นะคะ ที่ห่วงโซ่ข้างล่างหนึ่งห่วงนะคะ ก็จิ้มลงไป จากนั้นขั้นด้วยโซ่สามค่ะ ทีนี้ก็จะรวบ เอฟ ห้า หลักนะคะ ตัดปลายไหมออกก่อนนะคะ จะได้ไม่เกะกะ ทีนี้ก็รวบ ห้า เอฟ หลักที่สองนะคะ พันหัวเข็มจิ้มลงไป ลอดผ่านสองห่วงครั้งที่หนึ่ง ลอดผ่านสองห่วงหลักที่สอง ลอดผ่านสองห่วงหลักที่สาม ลอดผ่านสองห่วงหลักที่สี่ ลอดผ่านสองห่วงหลักที่ห้า จากนั้นนะคะ รวบทั้งหมดเลยค่ะ ควักไหมลอดผ่านทั้งหมดรวบแล้วก็ขั้นด้วยโซ่สาม ตามด้วย ขั้น ด้วย เอฟ หนึ่ง นะคะ เป็นชุดที่สองนะ ต่อไปก็ทำชุดที่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทำให้ครบ สิบ ชุดตามวิธีที่พี่ชมบอกเมื่อกี้เลยนะคะ พอครบ สิบ ชุดแล้วก็เชื่อมต่อกันเป็นวงกลมเหมือนเดิมนะคะ จิ้มลงไปที่ F หลักแรกค่ะ ก็จะได้เป็นวงกลมเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะขึ้นแถวที่หกนะคะ ค่ะในส่วนของแถวที่หกพี่ชมก็จะใช้ไหมสีชมพูต่อนะคะ อี พี นี้ต่อไหมกันแบบใครทำไม่เป็นรับรองว่าเป็นแน่นอนเลย จ้ะโอเคเนาะ แล้วก็จิ้มลงไปข้างล่างใต้ห่วงโซ่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ดึงปลายไหมที่จะต่อขึ้นมานะคะ จากนั้นก็ลอดผ่านสองห่วงครั้งที่หนึ่ง ทำอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อความแน่นหนานะคะ จากนั้นให้เราถักโซ่สามขึ้นไปแล้วตามด้วย เอฟ สี่ ครั้งนะคะ ค่ะ เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ พอได้ สี่ เอฟ แล้วเราก็ คั่นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ ทีนี้ คั่นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ ค่ะ จากนั้นก็ ไปชุดที่สองนะคะ ชุดที่หนึ่งเราถักไว้อย่างนี้ก่อนนะ ทีนี้ไปชุดที่สองค่ะ ห่วงโซ่แรกเราถัก ขึ้นมา สี่ เอฟ นะคะ เอฟ สาม เอฟ สี่ แล้วก็ F ที่ห้านี้จิ้มลงไปที่หัว F หลักข้างล่างนะคะ แล้วก็ห่วงโซ่ถักไปก็จะเป็น F อีกสี่ครั้งนะคะ ในชุดที่สองก็จะรวม F ทั้งหมดเก้าหลักนะคะ ค่ะ ก็จะได้มาครบแล้วนะคะ ชุดที่สองได้ F ทั้งหมดเก้าหลักนะคะ ตามนี้เลย จากนั้นก็คั่นด้วยโซ่หนึ่งค่ะ คั่นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ ค่ะ ต่อไปก็ทำชุดที่สามต่อนะคะ เดี๋ยวพี่ชมทำให้ดูอีกชุดหนึ่งนะคะ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ ค่ะ เอฟ ห้า เอฟ หก เอฟ เจ็ด เอฟ แปด เอฟ เก้า ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ชุดที่สามนะคะ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ทำไปให้ครบทั้งหมดสิบชุดนะคะ ได้สิบชุดแล้วก็มาทำเพิ่มเติมในส่วนของชุดที่หนึ่งนะคะ ให้ถัก F เพิ่มอีก สี่ เอฟ นะคะ เพื่อที่จะไปรวมกันให้ได้ครบสมบูรณ์ในชุดที่หนึ่งนะ ค่ะ เอฟ สี่ แล้วก็เชื่อมต่อกันเป็นวงกลมค่ะ ชุดที่หนึ่งเราได้ห้าหลักนะ ถักเพิ่มอีกสี่หลักก็จะเป็นเก้าหลักค่ะ เชื่อมต่อกันเป็นวงกลมเรียบร้อยค่ะ ที่เจ็ดพี่ชมก็จะต่อด้วยไหมสีฟ้านะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อไหมกันเลยจ้า สเต็ปเดิมเลย โอเค จิ้มลงไปใต้ห่วงโซ่นะคะ แล้วก็ดึงปลายไหมขึ้นมานะ ทำสองรอบเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นในแถวที่เจ็ดเราจะถักห่วงโซ่นะคะ ล้อมรอบทั้งหมดสามสิบห่วงนะคะ โดยแต่ละห่วงโซ่นะ เราจะถักโซ่ขึ้นไปห้าโซ่นะคะ แล้วก็นับเว้นจิ้มลงไปที่ F ข้างล่างใน F หลักที่สามนะคะ นับไปสามหลักนะ ค่ะ แล้วก็จิ้มลงไปเลย ค่ะ ถักห่วงโซ่ห้าห่วงโซ่ แล้วก็จิ้มลงไปที่ F หลักที่สามนะคะ นับ F ลงไปสามหลักนะ ทำแบบนี้จนครบทั้งหมดสามสิบห่วงโซ่นะคะ ก็จะได้ห่วงโซ่ล้อมรอบวงนะคะ โซ่หนึ่ง โซ่สอง โซ่สาม โซ่สี่ โซ่ห้า จิ้มลงไปที่ F หลักที่สามค่ะ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบเลยนะคะ สามสิบห่วงโซ่นะ
จ้า ทีนี้เราก็ได้ห่วงโซ่ครบทั้งหมด สามสิบ ห่วงโซ่แล้วนะคะ ก็เชื่อมต่อกันเป็นวงกลมเหมือนเดิม เรียบร้อยแล้วค่ะ ในส่วนของแถวที่เจ็ดนะคะ ก็จะได้ห่วงโซ่วงกลมทั้งหมด สามสิบ ห่วงโซ่นะคะ ทีนี้เราจะขึ้นแถวที่แปดนะคะ
ทีนี้ก่อนจะขึ้นแถวที่แปดเราจะถัก C ปิดนะคะไปอีกสองห่วงนะคะ C ปิดไปอีกสองห่วงเพื่อที่จะเริ่มต้นที่จุดกึ่งกลางไว้ให้สำหรับแถวที่แปดนะคะ แถวที่แปดนี้ก็จะทำเป็นกลีบรอบทั้งหมดนะคะ สิบห้ากลีบนะคะ โดยเราจะเริ่มต้นที่จุดกึ่งกลางห่วงโซ่นะคะ โดยพี่ชมจะใช้ไหมสีเขียวนะคะในการต่อเพื่อปิดชิ้นงานนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อไหมสีเขียวก่อนนะ
ค่ะทีนี้เราก็เริ่มต่อไหมสีเขียวก่อนนะคะสองรอบเหมือนเดิมนะ พอเราได้ทำการต่อไหมสีเขียวเรียบร้อยแล้ว ให้เราถัก F นะคะ ในห่วงโซ่ถักถัดไปนะคะ ในห่วงโซ่ถัดไปทั้งหมด สี่ F นะคะ เริ่มเลยค่ะ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ จากนั้นทำมงกุฎขั้นระหว่างกลางนะคะ โดยการถักโซ่ขึ้นไปสามโซ่นะคะ แล้วก็จิ้มเป็นห่วงมงกุฎนะคะ ที่หัวหลัก F ที่สี่นะ จิ้มลงไปแล้วค่ะ ควักไหมลอดผ่านสองห่วงเรียบร้อยค่ะ ก็จะได้มงกุฎมาแบบนี้ แล้วก็ปิดท้ายด้วย F อีกสี่หลักในห่วงโซ่เดิมนะคะ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ ค่ะ พอได้ สี่ เอฟ แล้วก็ปิดด้วยนะคะ พอได้ สี่ เอฟ มาแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวตัดปลายไหมออกก่อนนะ แล้วก็ปิดชุดที่หนึ่งด้วย C ปิดที่ห่วงโซ่ถัดไปนะคะ C ปิดที่ห่วงโซ่ถัดไปนะ ค่ะ C ปิดเลยจ้า จิ้มลงไปที่ห่วงโซ่ถัดไป ควักปลายไหมขึ้นมาลอดผ่านสองห่วง เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปก็เป็นชุดที่สองนะคะ ถัก F อีกสี่หลักในห่วงโซ่ถัดไปค่ะ ได้ F มาสี่หลักแล้วก็ทำเป็นมงกุฎนะคะ ถักโซ่สามขึ้นไป ปิดมงกุฎจิ้มลงไปที่ F หลักที่สี่นะคะ ควักไหมลอดผ่านแล้วก็ปิดด้วย F อีกสี่หลักนะคะ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง สาม เอฟ สี่ ค่ะ เห็นไหม ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วก็ปิดด้วย C ที่ห่วงโซ่ถัดไปนะคะ C ปิดที่ห่วงโซ่ถัดไป เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้มาสองชุดแล้วนะคะ ทีนี้ก็ทำไปอีกสามชุด สิบสามชุดนะคะ อีกสิบสามชุดนะ เราก็จะได้รอบวงทั้งหมดสิบห้าชุดนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ถึงหลักที่สิบห้าแล้ว รวดเร็วมากค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะถักปิดชิ้นงาน ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ จิ้มลงไปที่หลักแรกนะ เชื่อมต่อกันเป็นวงกลมเหมือนเดิม เพื่อเป็นการปิดชิ้นงานค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้ ตัดปลายไหมเลย จากนั้นก็เก็บปลายไหมนะคะ โดยพลิกกลับด้านหลังนะคะ พลิกชิ้นงานกลับด้านหลัง แล้วก็ใช้เข็มโครเชต์นี่แหละค่ะ จิ้มลงไปเลย ดึงเอาปลายไหมมาซ่อนไว้ด้านหลังนะคะ ซ่อนไปเรื่อยๆตามความพอใจของเราเลยนะคะ พอซ่อนเสร็จแล้วก็ให้เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยเลยเราก็จะได้ชิ้นงานแผ่นรองแก้ว สีสันลวดลายเรกเก้แบบนี้เลย หรือว่าสีสันสายรุ้งก็ได้นะคะ เราจะทำแบบสีพื้นสีเดียวก็ได้ หรือจะทำหลายสีแบบพี่ชมก็ได้นะคะ เป็นไงบ้างคะ ง่ายๆสไตล์พี่ชมอีกแล้วนะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะนำไปต่อยอดเป็นอย่างอื่นก็ได้นะ ไม่ใช่แค่ที่รองแก้วก็ได้สำหรับ อี พี นี้พี่ชมก็ลาไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย พบกันใหม่ อี พี หน้าจ้า บ๊ายบาย